โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับกับเกม FIFA Online 4 นะฮะโหมด Manager เหมือนเดิมครับผมแต่มาอยู่ในหมวดของการรีวิวทีมจากทางบ้านนะฮะอันนี้เป็นคิวแรกนะฮะที่เพิ่งได้ทำนะฮะก็คือทีมของน้องเขตนะครับก็น้องเขตคนนี้นะฮะ โอเคครับผมก็ขอบคุณน้องเขตนะครับที่ส่งทีมเข้ามาให้รีวิวนะเป็นคนแรกที่เพิ่งจะเริ่มทำนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเวลาว่างคนไหนก็จะค่อยๆไล่ตามคิวนะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่ในมือประมาณ7คิวนะครับสำหรับการรีวิวทีมจากทางบ้านนะฮะก็เดี๋ยวมาดูที่คนแรกกันครับสำหรับทีมของน้องเขตนะฮะก็ดูที่มูลค่าทีมประมาณ244ล้านนะประมาณนะครับก็FP เนี่ย167 ครับ เป็นทีมแผน 4123 ครับ เดี๋ยวเราไปดูโค้ชกันก่อนครับ โค้ชเป็นเพิ่ม speed ต้นกับเพิ่มความแม่นยำในการส่งบอลนะฮะสำหรับแผนก็เป็น 4123 อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ทีม Color ก็จะมีจบสกอร์บวก1ความเร็วบวก1ครับ กองหน้านะฮะ แล้วก็มีกองหน้ายิงไกลบวก1ครับ แล้วก็เป็นพลังการยิงบวกอีก1ฮะ แล้วก็จะเป็นกองหน้าครับ ความเร็วบวก1แล้วก็เลี้ยงบอลบวก1ครับ ซึ่งพอเข้ามาดูใน status ก็จะเห็นได้ว่าถูกบวกไปนิดๆหน่อยๆนะฮะ หลายอันเลยเหมือนกันนะ ซึ่งทีมนี้นะครับ อย่างที่บอกนะฮะ การรีวิวทีมนะจะกด Ranking Manager แค่1เกมนะฮะ แพ้ชนะก็ลงนะ ส่วนเรื่องนักเตะตัวจริงจะไม่เปลี่ยนของเขาเลยนะครับ ส่วนสำรองเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเอาครับ นักเตะในทีมคร่าวๆก็จะมีเปเล่ครับ ปีกซ้ายครับ หน้าเป้าจะเป็นโรนัลโดครับ ปีกขวาก็จะเป็นเนม่าปี 18บวก2นะฮะ ส่วนโรนัลโดนี่เป็นบวก2เหมือนกันนะ NHD ครับ ส่วนลุตกุลลิตก็บวก4นะฮะ ยืนเป็นตำแหน่ง LAM ครับ CAM เป็นโรนัลดินโญ่ครับบวก1นะฮะ ส่วนกลางรับเป็นมาตุยดี้ครับบวก4ครับปี NHD นะ แล้วก็จะมีจอร์ดี้อัลบ้าครับแบ็กซ้ายบวก6นะฮะ ก็ถูก buff มาเหมือนกันนะสำหรับจอร์ดี้3เลยนะฮะ กองหลังเซนเตอร์ฮาฟครับ LCB ครับ ก็เป็นวีเอล่าครับบวก2ปี NHD นะ แล้วก็กองหลังอีกตัวหนึ่ง RCB เนี่ยจะเป็นมาเซโรครับ ซึ่งมาเชโรเป็นบวก5นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่ากองหลังที่ใช้มาเชโรมายืนเนี่ยมันจะ work หรือเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่รู้นะครับ ส่วนทางด้านไคลวอลเกอร์ครับปีกเป็นแบ็คขวานะขออภัยครับ แล้วก็เป็นก็สำหรับผู้รักษาประตูเลฟยาชินนี่นะเป็นตำนานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเกมก็ใส่หมวกด้วยนะครับสำหรับมือกาวคนนี้นะไม่รู้ว่าฉายาแมงมุม ไม่รู้ว่าฉายาแมงมุมดำหรือเปล่านะครับสำหรับคนนี้นะฮะแมงมุมดำนะเสือดำอะไรก็แล้วแต่นะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะสำหรับตำนานผู้รักษาประตูคนนี้ครับก็เคยเป็นตำนานอันดับหนึ่งของโลกเลยนะแล้วก็สำรองครับเราจะเห็นว่ามี ตัวที่น่าสนใจอยู่ก็คือปีอองรี NHD บวก2ครับ เปอร์ตี NHD บวก2เหมือนกันครับ แล้วก็โรเบโตคาร์ลอส NHD บวก1ครับ แล้วก็มันดินี่บวก1ฮะและตัวเสริมพวกนี้ก็จะเป็นพวกดาวิดเดเกอานะครับอองโตนี่มาซียาวนะครับ แล้วก็มีสลาตันอิบราฮิโมวิกด้วยครับ พอป็อกบา ลูกากัวเล็กซิสซานเชสนี่มัน full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชัดๆเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ เฮ้ยมันไม่ใช่ full team เนี่ยมันเป็นตัวเสริมของแมนยูที่น้องเขาเลือกมาแต่แรกนะลืมดูครับเป็นบวก0นะ ก็จบไปครับ เดี๋ยวเรื่อง AI ครับ AI ที่น้องเขาใช้ก็จะเป็นตามนี้ครับ ลูกกาอากาศครับ แล้วก็รักษาทิศทางเป็นปานกลางครับ ส่วนที่เหลืออัตโนมัติหมดแล้วควบคุมความเร็วก็ปิดเอาไว้นะฮะ ส่วนแท็กติกนักเตะที่น้องเขาตั้งไว้นะฮะ เดี๋ยวเราไล่กันทีละตัวเลยนะครับ ก็ตั้งแต่กองหลังคู่เหมือนกันเลยครับ ขึ้น 1 ลง 3 ครับ คอยที่ริมเส้นแล้วก็สกัดกั้นการส่งบอลนะฮะ ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ย แบ็กขวาจะขึ้น 2 ลง 3 นะ รักษาแนวหลังครับ แล้วก็สกัดกั้นการส่งบอลนะ ส่วนทางด้านแบ็กซ้ายจะเป็นบุก 1 ครับ แล้วก็ตั้งรับ 3 ครับ รักษาแนวหลังนะครับ แล้วก็สกัดกั้นการส่งบอล ซึ่งวอลเกอร์ขึ้น 2 แต่จอร์ดี้ให้ขึ้นแค่ 1 นี่ไม่รู้ว่าจอร์ดี้มันเติมเยอะเกินไปหรือเปล่านะฮะ ส่วนทางด้านกองกลางตัวรับครับมาตุยดี้ครับก็เป็นบุก1แค่นั้นครับ แล้วก็ลง 3 ครับ ก็จะมีตั้งไว้ที่ AR AS1 นะฮะ คอยที่ริมเส้นนะฮะ ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกคู่ก็จะเหมือนกันทั้งคู่ครับนะฮะ 3-3 ครับ ไม่ได้ตั้งอะไรเลยครับ ส่วนปีกคู่นี่ก็เหมือนกันนะฮะ ก็เป็น 3-1 ครับ ก็จะมีที่ตั้งไว้ก็คือแทงทะลุช่องแล้วก็ทะลุกองหลังครับ เป็น SC1 กับ SR1 นะฮะ TSC นี่บอก 1 ทำไม SR บอก 1 วะ <laughs> ขออภัยนะฮะ แล้วก็มาดูกันครับว่า กองหน้าตัวเป้าครับก็เป็นขึ้น 3 ลง 1 ครับเป็น SR1 นะฮะหาช่องว่างครับแล้วก็จะมีเจาะทะลุกองหลังครับ AR1 ฮะแล้วก็จะเป็นกดดันแนวรับครับ DP1 นะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าแท็กติกทีมเนี่ยน่าจะใช้เป็นแท็กติกนี้นะฮะแท็กติกล่าสุดไม่ใช่ครับแท็กติกที่ลงไปใน channel นะไม่รู้ว่า EP เท่าไหร่นะครับก็เป็นแท็กติกที่ใช้ความเร็วเกม 34 ครับส่งบอล 50 ตามแผนแล้วก็ส่งบอล 50 นะฮะเปิดบอล 33 เข้าทำ74 ครับอิสระนะฮะการกดดัน 100 ครับประกบตัว 100 แล้วก็บีบพื้นที่ 50 แล้วก็เป็นกับดักล้ำหน้านะฮะก็ตามนี้นะสำหรับแท็กติกครับก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูครับ ranking 1 เกมตอนนี้ก็อยู่ที่โปร 1 นะครับก็ชนะแพ้เกมแรก 2-0 ชนะ1เสมอ 1-1 ครับชนะ 3-0 นะฮะแล้วก็แพ้ 2-0 เสมอ 1-1 แล้วก็แพ้ครับแพ้ 1-0 แล้วก็มาเสมออีก 1-1 ก็ตอนนี้มี 6 แต้มครับนะฮะเพิ่งจะดิ่งลงมาจากเวอร์ 3 นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกมนี้จะสนุกขนาดไหนครับไปกดกันเลยครับ Ranking Manager ครับแท็กติกพื้นฐานทีม B นะน่าจะถูกต้องแล้วนะฮะป่ะลุยกันเลยฮะก็รอคู่ต่อสู้อยู่ครับเจอแล้วครับคู่ต่อสู้ของเราในวันนี้ครับไข่มุกดำครับเปเล่แห่งบราซิลเจอกับไข่มุกเหลืองครับเนม่าจูเนียร์ครับไม่ใช่นะฮะเนม่านี่ฉายาเทพ YouTube นะฮะเป็นแผน 1212 นะสำหรับคู่ต่อสู้ของเราครับ The Voice นะฮะ123 ครับหน้าเป้านี่จะเป็นเอ็มบัปเป้ครับมีเดียโก้มาราโดน่าเป็นกลางรุกด้วยครับหลายๆคนที่น่าสนใจครับเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันดีกว่าครับ สำหรับเกมนี้นะฮะ ก็ใช้แท็กติกนี้นะฮะรู้สึกว่าเน็ตจะกระตุกครับผมโอเคครับผมสำหรับเกมนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีตอนต้นคลิปเน็ตมันไม่เสถียรนะฮะเพราะว่าที่บ้านนี่ตอนนี้มีพายุเข้าครับทำให้ตอนต้นคลิปนี่เน็ตไม่เสถียรก็กระตุกนิดนึงก็เดี๋ยวคนดูจะไม่ชอบนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนครับ เราเอาอีกรอบหนึ่งครับกด ranking ใหม่ครับแผนเดิมแท็กติกเดิมครับไปกันเลยครับก็ขออภัยน้องด้วยนะฮะแล้วก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาอัดกันใหม่อีกเกมหนึ่งครับโดยปกติจะเล่น1เกมนะฮะตอนนี้ก็เจอกับฟานไดครับโอ้โห เจอตั้งแต่บวก8แล้วครับมีอองรีด้วยบาสเทนด้วยครับ ฟาบินโยอีกคนหนึ่งครับทริปเปียโรเบอร์สันฟานไดนะฮะแล้วก็อาริซอนนะฮะอาริซอนเบรเกอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงฮะ โอเคฮะเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะทางฝั่งเราเริ่มเขี่ยบอลก่อนครับ บอลอยู่ที่กุลิตครับโรนัลดินโญ่เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกมนี้จะสนุกหรือเปล่านะฮะเรามาดูกันด้วยนะฮะว่ามาเชโลเล่น CB จะไหวไหมครับเกมที่แล้วผมเปลี่ยนมาเชโลออกนะฮะ ตอนที่เสมอ 1-1 นะเพราะว่าดูทรงแล้วครับเกมที่แล้วเอาไม่อยู่ครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นมันดินี่ลงมาแทนครับ เดี๋ยวมาดูเกมนี้กันก่อนครับว่าเล่นออกมาโดยรวมฟอร์มทีมนี้จะเป็นยังไงครับ บอลอยู่ที่เนม่าคายวอลเกอร์เติมขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเอาละครับมาที่ริมเส้นครับเนม่า แผนขึ้นมาริมเส้นนะแล้วตบเข้ากลางครับลุดกุลิตซัดเลยครับสอดใต้คานเข้าไปเต็มข้อเลยฮะจังหวะนี้ครับ โอ้โหยิงอย่างมันเลยครับลุดกุลิต เบอร์ 99 ด้วยนะพี่แกครับเพื่อนๆมาดีใจครับก็เรียบร้อยครับ1-0ครับ โดยรวมนะฮะผมมองว่า เจ้าตัวเนม่ากับเจ้าตัวเปเล่เนี่ยนะฮะก็ status ก็ดีนะในโหมด manager ครับแต่ผมมองว่าอาจจะ เฉยๆครับอ้าวคู่ต่อสู้ออกอีกครับ <laughs> 2 เกมไม่พอต้องมี3เกมครับเดี๋ยวเราออกเลยครับ บ้าบอจริงๆครับ <laughs> โอ้บุญมีแต่กำบังครับกดไป2เกมนะฮะโอ้โหมาถึงเกมสุดท้ายที่เราจะกดกันก็คือมีโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวนะฮะที่จะสเตย์ครับ ถ้าเกมนี้แพ้นี่จบเลยนะป่ะ ขอโทษน้องด้วยนะโอ้โหกดเกมเดียวไม่พอครับเกมเดียวนี่เสมอไปแต่ว่าเน็ตกระตุกนะฮะส่วนเกมที่2คู่ต่อสู้เอาครับบ้าไปแล้วมาครับเกมที่3ครับอินซีเล็กครับเยอรมันนะฮะคนนี้นี่เป็นคนอีสานนะครับเบนเยดเดอร์นะฮะจะเย็ดก็ต้องบอกก่อนด้วยนะฮะแล้วก็มีคริสเตียโนโรนัลโดครับยืนเป็นหน้าเป้าครับ โอเคมาฮะ เริ่มต้นเขี่ยบอลก่อนนะฮะโรนานินโญ่ครับคืนมาพาทิกวิล่าไม่รู้ว่าฟอร์มตานี้จะ ดีเหมือนตาที่แล้วหรือเปล่านะครับโอ้โหตาที่แล้วกำลังมาดีเลยครับ เปเล่ครับพูดกันถึงเปเล่กับเนม่านะฮะผมมองว่าในโหมด manager นะ ก็ status ทั้ง2ตัวก็ดีนะครับแล้วก็เป็นปีกที่อาจจะดีแหละครับนะแต่ส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้เองเลยนะปีกสไตล์นี้นะแต่ว่าผมมองว่า เนม่ากับ เจ้าเปเล่ในโหมด manager นี่ดูเป็นรองปีกคนอื่นอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นรองขนาดไหนนะซึ่งบางคนจับไปเล่นแผนที่มันดีมันก็ดีนะสำหรับ2ตัวนี้นะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเล่นในตำแหน่งที่ปั้นยากแล้วมันไม่เกิดมันก็ไม่เกิดเลยเหมือนกันนะฮะโอเคครับเดี๋ยวมาดูฟอร์มโดยรวมของทีมดีกว่าครับรุดกุลลิตพยายามเข้าไปปะทะแต่ว่าไม่ได้ครับแย่งบอลไม่ได้ตอนนี้โดนบุกขึ้นมา คู่ต่อสู้นี่เน้นเจาะมาตรงกลางก่อนแล้วออกริมเส้นแล้วครับตบเข้ามาที่หน้ากรอบแล้วจะปั่นครับ ผู้รักษาประตูเซฟเอาไว้ได้ครับนะฮะทุ่มบอล1ครั้งก่อนที่จะสาดยาวขึ้นมาตรงกลางสนามครับมีเปเล่อยู่ตรงนั้นครับโอ้โหแล้วพักอกบอลกระชอกนิดนึงเปเล่ต้องตามมาเก็บเองแต่ไม่ได้ฮะ เอาแล้วครับเบนเยดเดอร์แล้วบอลดูสกัดได้แล้วครับทำชิ่งกันครับโรนัลโดเปเล่กุลลิต3คนครับ3ประสานนะ เปเล่ทุ่มเข้ามาตรงกลางครับลุดกุลลิตอยู่ที่เปเล่อีกครั้งหนึ่งครับกุลิตแทงขึ้นมาโรนัลโดหาช่องว่างขึ้นมาแล้วตรงกลางมีเพื่อนครับให้มาเปเล่ซัดเต็มข้อเลยครับโอ้โหบอลชนเสาครับแล้วจะได้ยิงหรือเปล่าครับมาตุยดี้พยายามจะเลี้ยงเข้าไปครับแต่ว่าโดนสกัดได้ครับเอาแล้วครับเกมเริ่มจะมันแล้วครับ ทางด้านฝั่งเรามีโอกาสได้สับไกลก่อนอย่างนี้น่าจะสนุกครับให้มาโอ้โหจับบอลลั่นครับมาตุยดี้ฮะ เนม่าพยายามเข้าไปแย่งไม่ได้บอลมาที่ทางด้านวิเอล่าเคลียร์ออกมาริมเส้นคายวอลเกอร์กระชากขึ้นมาเร็วมากนะคายวอลเกอร์เป็นแบ็คที่มีความเร็วโคตรโหดเลยนะ เนม่าวนมาโรนานินโยจะให้ไปเล่แต่บอลมันโดนสกัดได้ครับไม่ถึงเพื่อนฮะ แล้วพยายามเข้าไปบีบสูงเลยครับ ทีมเขียวของเรานะฮะ เอาละฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้บอลเลยครับ เอาสกัดได้ครับมาตุยดี้ครับมาตุยดี้นี่เป็น กองกลางที่สกัดบอลดีมากคนหนึ่งเลยนะฮะ แล้วมันไม่ใช่เป็นกองกลางแบบสกัดดีและทื่อๆเลยนะมันแอบเลี้ยงบอลเก่งพอสมควรเลยนะจากที่ดูในสายตานะฮะ โรนัลโดให้มาเปเล่ครับเปเล่ย้อนกลับมาโรนัลโดครับเปเล่เล่นวันนี้เปเล่เล่นเด่นมากนะ <laughs> เป็นปีกที่โดดเด่นนะฮะเทียบกับปีกอีกคนนึงอย่างเนม่านะฮะ โรนัลดินโญ่ครับให้มามาตุยดี้จับบอลลั่นอีกแล้วครับมาตุยดี้ โอ้โหแล้ว พยายามกดดันสูงแล้วไม่ให้คู่ต่อสู้เล่นได้เลยครับทางด้านทีมเขียวของเรา เอาแล้วครับโดนเจาะมาริมเส้นขึ้นมาเป็นชุดเหมือนกันครับแต่ว่าตรงกลางยังไม่ผ่านครับ จะผ่านตรงกลางมาได้หรือเปล่าครับเอาขึ้นผ่านตรงกลางมาไม่ได้ครับพาทิกวีล่าตัดได้ครับบอลยังอยู่ที่กุลิตให้มาวีล่าครับ มาตุยดี้ การที่เจอกับคู่ต่อสู้ตานี้นี่ทีมเราบีบแย่งบอลได้ดีนะฮะแล้วก็ตัดบอลได้ค่อนข้างที่จะหลายครั้งเลยครับคู่ต่อสู้ยังขึ้นเกมไม่ได้นะที่ถือว่าโอเคครับโอเคในระดับหนึ่งเลยนะฮะสำหรับฟอร์มการเล่นของทีมครึ่งแรกนะถือว่าน่าพอใจครับถึงจะไม่มีประตูนะฮะ แต่ตอนนี้คู่ต่อสู้มาแล้วครับแล้วเสี่ยวโดนด้วยเอาแล้วครับคายวอลเกอร์จิ้มแม่นแม่นแล้วโอ้โหแม่นแล้วเล่นกันงงเอง2คนโรนัลดินโญ่กับคายวอลเกอร์น่าจะไม่ค่อยถูกชะตากันนะเล่นร่วมกันได้ไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่นะ จากการสังเกตการปะทะกันเองทั้ง2ครั้งนะฮะแล้วตอนนี้โดนบุกขึ้นมาแล้วครับริมเส้นมาถึงเบนเยเดอร์จะไปโอ้โหวีเอล่าที่สุดยอดจริงๆนะขายาวเก้งก้างมากนะแล้วน่าจะเป็นแนวรับที่เล่นได้ดีที่สุดในวันนี้เลยนะสำหรับพาทริกวีเอล่าครึ่งแรกโอกาสครั้งละ1ครับ ผมนึกว่าทางเรานี่โอกาสเยอะกว่านี้ซะอีกนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อครับภายในครึ่งหลังจะมีอะไรให้ลุ้นหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูฟอร์มเรตติ้งครึ่งแรกกันครับว่ามีใครหลุด5หรือเปล่าอ้าวมีครับเนม่าเล่นได้แค่4เองฮะ เดี๋ยวครึ่งหลังผมจะเปลี่ยนเนม่าออกดีกว่าครับเอาเปลี่ยนอองรีลงมาไม่ได้ด้วยฮะ เจ้าคาร์ลอสไปเล่นหน้าก็จะดู แปลกตาไปนิดนึงฮะยังไม่เปลี่ยนดีกว่างั้นครับ อาจจะต้องเปลี่ยนคนอื่นออกก่อนนะ ขึ้นเกมมาตรงกลางโรนัลดินโญ่ครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนครับว่าอ้าววีเอล่าเจ็บเหรอฮะ วีเอล่าขึ้นเจ็บด้วยครับ โอ้โหสำรองแต่ละคนนี่กินค่า FP ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเหมือนกันนะเรายังไม่เปลี่ยนดีกว่าครับนะปล่อยให้ นักเตะตัวจริงของน้องเขาเล่นไปแล้วกันนะ บอลอยู่ที่จอร์ดี้แล้วแทงขึ้นมาไปเล่ครับริมเส้นไปเล่บังแล้ววนออกมาได้ครับวนแล้วเลี้ยงฝ่ามาเองไปเล่เสียบอลยากมากครับวันนี้ไปเล่เล่นเด่นจริงๆครับจะเปลี่ยนเขาออกก็แบบไม่อยากเปลี่ยนเลยนะฮะเปิดเข้ามาลึกครับไม่ถึงเพื่อนครับจังหวะนี้ครับ และล้ำหน้าไปด้วยครับโรนัลดินโญ่ครับ ยืนค้ำกับกองหลังอยู่เลยนะสำหรับเหยินเล็กแล้วก็เหยินใหญ่วันนี้ลงมาคู่กันเนม่าจูเนียร์ครับวันนี้ฟอร์มการเล่นยังไม่ค่อยดีนะโดยรวมครับ ค่อนข้างที่จะไม่มีส่วนร่วมกับเกมนะครึ่งแรกเอาแล้วเปเล่เล่นเด่นจริงๆครับโอ้โหเปเล่ที่ต้องบอกว่าตอนแรกนะมองว่าเฉยๆนะครับแต่พอมาเล่นตำแหน่งปีกวันนี้นี่เปเล่เล่นดีกว่าเพื่อนเลยนะในแนวรุกครับ เอาละกุลิตโรนัลดินโญ่วันนี้โรนัลดินโญ่ยังไม่แสดง ปาฏิหาริย์อะไรให้เราได้เห็นนะส่วนใหญ่จะเป็นเปเล่ครับ แล้วมาตุยดี้ลากไปเองแล้วเสียบอลอีกแล้วครับมาตุยดี้ครับแล้วโดนสวนมาวิเอล่าคนดีคนเดิมครับโอ้โห สุดจะทนกับคนอย่างวิเอล่าจริงๆครับทางฝั่งคู่ต่อสู้มาเมื่อไหร่โดนวิเอล่าเก็บตลอดฮะ โอ้ยเนม่านี่ไม่รู้จะเอายังไงกับพี่แกดีนะโอ้โหยิงมาแล้วผู้รักษาประตู super save เอาไว้ได้ครับ เราจะเปลี่ยนใครออกดีครับคายวอลเกอร์ก็ไม่คงต้องไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับเกมนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกันครับเอาเป็นว่าใช้ตัวจริงชุดนี้แหละเล่นไปเลยครับนะเสียเวลาครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าเราจะเอา R9 มาเล่นปีกไปเลยครับ เอา R9 มาเล่นปีกแล้วไง ก็ต้องเปลี่ยนออกอยู่ดีป่ะก็ต้องเปลี่ยนเนม่าคืออยากให้เอาเนม่าออกนะฮะ เอาอะไรสนุกสนุกครับเอาคาร์ลอสลงมาแทนเนม่าแม่งเลยครับหมั่นไส้ฮะ <laughs> ตอนนี้นาทีที่72นะฮะจะเอาโรเบโตคาร์ลอสนะลงมาเล่นปีกแทนเนม่าจูเนียร์นะถึงค่ายืนตำแหน่งจะไม่เยอะเท่าตัวรุกตัวอื่นที่มีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโรเบโตคาร์ลอสจะเล่นได้ดีหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เกมยังเสมออยู่0-0นะฮะถ้าไม่แพ้ก็น่าจะโอเคนะสำหรับเกมนี้ครับ แต่ผมจะกลัวเอารหัสน้องเขามาแพ้นี่แหละฮะ แต่ไม่เป็นไรครับนะเราทำหน้าที่แค่เป็นคนพากย์นะฮะที่เหลือนี่ปล่อยไว้แล้วกัน แล้วไปเปลี่ยนตัวเขามั่วด้วยนะตอนนี้จับโรเบโตคาร์ลอสลงมาแล้วครับ <laughs> แต่คาร์ลอสเป็นแบ็คที่เก่งนะฮะเป็นตัวที่สามารถเล่นปีกได้นะฮะผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวดูว่าคาร์ลอสสัมผัสบอลแรกครับโอ้โหโชว์โหดเลยครับโชว์โหดอีกแล้วครับคาร์ลอสครับโอ้โหโชว์โหด 2-3 ครั้งเลยฮะดูจะอวยเกินไปนะฮะ เอาละฮะลุดกุลิตครับบอลอยู่ที่เปเล่ครับปอประมุก แล้ว ให้มากุลิตแทงขึ้นมาเปเล่เล่นเข้ากับเพื่อนได้โคตรจะโดดเด่นเลยนะในตำแหน่งนี้แล้วให้มาคาร์ลอสยิงเฮ้ยซ้ำเรียบร้อยโอ้โหยิงว่ะ <laughs> โอ้ต้องชมเลยนะโรเบโตคาร์ลอสครับหาพื้นที่ว่างแล้วเปเล่ปอปามุกครับจ่ายเข้ามาจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วสังหารไปเลยครับสำหรับโรนัลโดครับ R9 ยิงแล้วฮะ โอ้โหเลข9เยอะเหลือเกินนะทีมนี้ครับดูครับจังหวะหลุดขึ้นมาของเปเล่เล่นดีจริงๆนะวันนี้ขอชมเปเล่เป็นการส่วนตัวเลยครับแม่ โอ้โหแล้วโรนัลโดครับน่าจะหลงรักเปเล่ยิ่งกว่าเมียอีกนะฮะตอนนี้ครับโอ้โหทรงผมพี่แกนี่ <laughs> ทรงผมในตำนานนะฮะทรงผมขัดใจเมียบวกแม่บวกลูกด้วยนะฮะ <laughs> ถ้ามีผู้หญิงในครอบครัวนี่ก็คงจะเกลียดทรงผมนี้นะฮะเอาแล้วฮะนาทีที่86ครับ86เราไม่ต้องการที่จะแพ้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแนวรับเราเปลี่ยนใครได้บ้างครับ เล่นดีทุกคนเลยฮะ ผมไม่อยากเปลี่ยนใครออกนะเพราะว่านาทีที่89แล้วครับเดี๋ยวเราก็ตั้งไว้เป็นกำแพงรถบัสแล้วกันเพราะมันเหลืออีกแค่นาทีเดียวครับไม่จำเป็นต้อง เผลอๆแท็กติกยังไม่ทันทำงานเลยนะฮะเนี่ยหมดเวลาก่อนเหลืออีก2นาทีครับปรับเป็นกำแพงรถบัสครับ แต่แท็กติกยังไม่ทำงานนะดูจากการยืนของนักเตะแล้วครับ เดี๋ยวสักพักแล้วฮะจะเริ่มลงมาครับแล้วลงมาแล้วเฮ้ยอย่าโดนอย่าบอกว่าจะโดนโอ้โหเกือบฮะ เกือบฮะแล้วหมดเวลาแล้วฮะหมดเวลาครับโอ้โหเอา ID น้องเข้ามาชนะจนได้นะฮะ เอาสิชนะครับผมก็เรียบร้อยนะสำหรับคลิปรีวิวทีมนะฮะคลิปรีวิวทีมเป็นคลิปที่3นะเป็น EP ที่3สำหรับคลิปรีวิวทีมนะครับแต่เป็นคนแรกนะครับที่เริ่มไล่ทำตามคิวที่ผมจัดคิวเอาไว้นะฮะก็ตามคนที่ส่งเข้ามาก่อนก็ทำก่อนนะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะชนะเฉยฮะก็ stay ไปแล้วกันนะอย่างน้อยก็ยัง stay ครับนะดีกว่าเอาของเขาไปตกชั้นนะฮะก็เรียบร้อยนะสำหรับทีมก็ขอขอบคุณน้องเขตอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทีมนะฮะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าทีมนี้ก็ฟอร์มการเล่นนะฮะตาที่ผ่านๆมาก็ถือว่าโดยรวมถือว่ายังดูดีอยู่นะแล้วก็สำหรับทีมก็ดูดีอยู่ครับนะฮะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ครับการรีวิวนักเตะนะรีวิวทีมนะครับแล้วก็ประมาณนี้ดีกว่านะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นของใครนะฮะก็คนที่2แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะทักเข้าไปแล้วกันนะว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่นะแล้วก็มาดิวกันอีกทีนะก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับขอลาเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะ